โอ้ย รถ โอ้ โอ้ พี่น้อง อันตรายอีหลีเด้ โอ้ โอ้ เป็นตาย้านหลายพี่น้องเอ้ย โอ้ย สิได้ข้ามทางบ่พี่น้อง มาตลอดเลย เป็นตาย้านแฮง รถแต่ละคันมีแต่รถบรรทุกใหญ่ๆ เนาะ มีแต่บักแล่นไวๆ เบิ่งทางน้อยๆ แล่นบักไวๆ หนึ่งพี่น้องเอ้ย จะแม่นโพด ค่อยๆ แล่นบ่ได้บ่ ข้อยก็บ่กล้าข้ามทางแล้วแนวนี้เนาะ รถป้ายลาว ตอนนี้บ่าวก้องอยู่เมืองยมราชพี่น้องเอ้ย โอ้โห บ้านเพิ่นสุดยอดเลย เห็นบ่พี่น้อง การก่อสร้างของเพิ่น พี่น้องเห็นบ่ นี่คือทิวทัศน์อีกบ่อนหนึ่งที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวหลายๆ คนมาพักผ่อนหย่อนใจ มันสิมีแลนด์มาร์คคือเขาเจ้าเฮ็ดเขาเจ้าสร้าง เห็นบ่พี่น้อง มันจะเป็นร้านอาหาร คล้ายๆ คือร้านอาหาร แล้วก็เป็นคือคล้ายๆ คือบ่อนพักบ่อนเซาเนาะ นี่พี่น้อง นี่คือน้ำเทิน 2 เพิ่นว่าเนาะ บ่าวก้องบ่เคยมาดอก นี่คือเพิ่นสิเฮ็ดร้านอาหาร น่าสิแม่นพี่น้องเอ้ย น่าสิเป็นร้านอาหารที่ติดแม่น้ำเนาะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย คักอีหลีเนาะ บ่เคยมา แล้วเห็นความเปลี่ยนแปลง แล้วก็ทางด้านเศรษฐกิจที่เพิ่นกำลังออกมาเนาะ จากในเมือง แล้วก็มาอยู่แบบนี้ เพราะว่าหลายๆ คนที่เขาเจ้ามาเล่นมาเที่ยว เขาอยากมาพักผ่อนเนาะ หาความพักผ่อนก็คือมาแบบนี้เลยพี่น้อง แนะนำเลย มีแต่บ่อนเฮือนพักเฮือนเซา มีวิวรีสอร์ทต่างๆ เนาะ คือลงไปนี่ก็เป็นภูเขา เห็นบ่พี่น้อง เป็นภูเขา แล้วก็พักผ่อนอยู่ในรีสอร์ท อยู่ในเฮือนพักเขาเจ้าเนาะ นี่เป็นแม่น้ำ แม่น้ำเทินเพิ่นว่าเนาะ น่าสิเป็นเขื่อนแหละพี่น้องเอ้ย บ่าวก้องก็บ่จักคือกัน มาเทื่อแรกเนาะ นี่แหละเป็นสะพานข้ามเนาะ ข้ามไปยมราชพี่น้องเอ้ย ข้ามไปยมราชเนาะ ไปเวียดนาม เห็นบ่พี่น้อง เห็นรถบรรทุกหลายๆ บ่เนาะ เห็นรถบรรทุกหลายๆ บ่พี่น้อง รถบรรทุกนี่เขาเจ้าสิไปส่งของอยู่เวียดนามเนาะ นี่ทางตีโค้งมาเลยเนาะ ตีโค้งมาเลย แต่ว่าทางอยากแคบแน่พี่น้อง ทางแคบแน่ แต่ต้องระมัดระวังเอา การขับขี่รถเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย พี่น้อง รถหลายแฮง รถนี่บ่ขาดตอนเลยเนาะ แล้วเป็นตาย้านแฮง รถแต่ละคันมีแต่รถบรรทุกใหญ่ๆ เนาะ มีแต่บักแล่นไวๆ เบิ่งทางน้อยๆ แล่นบักไวๆ หนึ่งพี่น้องเอ้ย สิแม่นโพด ค่อยๆ แล่นบ่ได้บ่ ข้อยก็บ่กล้าข้ามทางแหละแนวนี้เนาะ รถป้ายลาว แต่ว่าบ่ฮู้ว่าบ่หรือจั่งใดเนาะ นี่พี่น้องเอ้ย เขาห้ามลงไปเล่นเนาะ เขาว่ามีอีหยัง มีความเสี่ยงอันตรายถึงชีวิตเพิ่นว่า เห็นบ่พี่น้อง พู้น น้ำเทินเพิ่นว่า น้ำเทิน ทิวทัศน์ธรรมชาติเต็มเนาะ เป็นตามาพักมาเซามาเล่นมาเที่ยวสำหรับคนมีเงินนะ คือบ่าวก้องคนบ่มีเงินเนาะ ได้แต่มาเบิ่งเนาะ ได้มาเบิ่งก็อิ่มอกอิ่มใจแล้วแหละเนาะ โอ้ย รถ โอ้ โอ้ พี่น้อง อันตรายอีหลีเด้ โอ้ โอ้ ตาย้านหลายพี่น้องเอ้ย โอ้ย สิได้ข้ามทางบ่พี่น้อง มาตลอดเลย ทางพู้นก็มา แต่ว่าทางแคบเนาะ ทางแคบ เลนมันน้อยเนาะพี่น้องเนาะ และมีแต่รถบรรทุก โอ้ การสัญจรไปมาต้องระมัดระวังเอา การส่งของต่างๆ นานา รถมาหลายๆ โอ้ โอ้ บ่เคยพ้อพี่น้อง รถหลายอีหลีเด้ โอ้ แต่รถบรรทุก เสี่ยงหลาย ข้ามทางก็ได้เนาะ นี่แหละ ก็ธรรมชาติหลายแฮง เรื่องธรรมชาติเนาะ แต่ก็พวกรถบรรทุกก็ต้องระมัดระวังการข้ามทางพี่น้องเอ้ย ตาย้านหลาย รถขนส่งต่างๆ นานาสิ่งของเนาะ นี่แหละคือบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย ระมัดระวังเอาหั้นแหละ การขี่รถขี่เรือเนาะ การมาเล่นมาเที่ยวเนาะ แนะนำทางนักท่องเที่ยวนำเนาะ บ่แม่นว่าเฮาสิบอกแต่คนลาวและนักท่องเที่ยวเขาเจ้ามาเล่นมาเที่ยว เขาเจ้า บ่อนใดมันอันตรายเนาะ เฮาก็แนะนำเพิ่นเนาะ เวลาอันนี้แหละพี่น้อง ถ้าว่ารถมันอันแคบคือข้ามอันขัวนี่ก็ เพิ่นก็ค่อยๆ ผ่อนเนาะ ค่อยๆ ผ่อน เพิ่นก็ค่อยๆ ผ่อนไปเนาะ รถนี่ก็สิไปส่งของ น่าสิไปส่งของทางเวียดเนาะพี่น้องเนาะ ส่งออกเวียดพู้นแหละพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าเป็นหยังเนาะ บ่าวก้องก็บ่ฮู้ว่าเป็นหยังคือกันเนาะ ส่วนมากเขาเจ้าสิบ่เปิดเผยดอกเรื่องนี้เนาะ เอ้า นี่แหละพี่น้องเอ้ย อยู่เมืองยมราชเนาะ แขวงคำม่วนเนาะ เบิ่งภูเขาป่าไม้ยังอุดมสมบูรณ์ ที่ยังคงเหลือให้พี่น้องได้เบิ่ง แล้วก็ทิวทัศน์ที่แบบ ที่มันโอเคเลยนะพี่น้องเอ้ย เป็นตามาเล่นมาพักมาเซา บ่อนถ่ายรูปก็มีพู้นเนาะ ทางพู้น น่าสิเป็นขัว เห็นบ่ พู้นเลย ทางพู้น พู้น เป็นขัวเนาะ แต่ว่ารถนี่ก็หลายแฮง รถมันเป็นรถบรรทุกนะส่วนมากครับพี่น้องเอ้ย รถบรรทุก คนมาเล่นมาเที่ยวหลายแฮง คนมาเล่นมาเที่ยว รถบรรทุก แล้วก็รถนี่แหละพี่น้องเอ้ย คนมาเล่นมาเที่ยวนี่แหละ อันนี้ก็เป็นแลนด์มาร์คอีกบ่อนหนึ่งนี่แหละ เขาเจ้ากำลังเฮ็ดกำลังสร้างพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวถ้ามีความการเปลี่ยนแปลงเนาะ เขาเจ้าเฮ็ดแล้วเฮ็ดหยัง เดี๋ยวบ่าวก้องสิมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งนำกัน ว่า โอ้ เขาเจ้าเฮ็ดหยังเนาะ บ่าวก้องไปถ่ายเบิ่งดูแหละ ทางบ้านเจ้าเมืองเจ้า ว่าเนาะ ปูปลาหลายแฮงพี่น้องเอ้ย หลายๆคนหาปูหาปลากิน อันนี้คือเพิ่นเอิ้นขัวลอดเนาะ ขัวลอดพี่น้องเอ้ย โอ้ ค่อยๆแล่นแหน่ ย้านมันถล่มเนาะ เจ้าขี่รถแฮงอีหลีพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งรถเบิ่งเรือ มาเบิ่งสถานที่ต่างๆเนาะ บ่อนบ่เคยเห็นก็ได้เห็นพี่น้องเอ้ย นี่แหละ นี่คือเขาเอิ้นน้ำเทินเนาะ ขัวอันนี้ก็ได้ เด็กน้อยวัยรุ่นก็สิมาเล่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่าการขับขี่รถนี่แบบนี้อันตรายเนาะ อันนี้ใต้สะพานพี่น้อง ใต้ขัว โอ้ย มานั่งดมเยี่ยวเขานี่บ่ นี่ใต้ขัวพี่น้องเอ้ย มาซิดเบ็ดซิดหยัง น่าสิเป็นตาซิดอยู่นี่ โอ้ ปลานี่บ่อยากเว้าเลยเนาะนี่เนาะ หลายปลา โอ้ พี่น้องพู้น ทางพู้น ลอดสะพานบ่ได้ ของสิเสื่อม <laughs> นี่พี่น้องเอ้ย โอ้ย คักอีหลีเด้ โดนๆมาเทื่อ บ่แม่นหยัง กะครั้งแรกในชีวิตเนาะพี่น้องเนาะ แต่อยากฝากให้พ่อแม่พี่น้องที่จะมาเล่นมาเที่ยวเนาะ การที่จะขับรถเนาะ ขี่รถเนาะ ถ้าว่ามาด้วย มาเช่ารถขี่เนาะ โอ้ อยากแนะนำพี่น้องจั่งซี้เนาะ เขตนี้อันตรายเด้ เขตนี้อันตราย อันตรายอยู่ การขับขี่รถ เขาเจ้าขับแฮงเนาะ เหลือเฮาเข้มงวดกับเพิ่นนี่แหละพี่น้อง เข้มงวดกับคนขับขี่ แนะนำป้ายต่างๆนานาเนาะ หยุดผ่อนขี่เท่านั้นเท่านี้เนาะ บอกเพิ่นเนาะ นี่ก็สิแม่นป้ายนี่แหละ ลดความเร็วเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าแต่ละคนก็คือว่าแหละ มันบืนนูนก็ต้องเร่งใส่อย่างเดียวเนาะพี่น้องเนาะ บืน มันบืนโนนก็ต้องเร่งใส่เนาะ โอ้ ส่วนมากจะเป็นรถบรรทุกพี่น้องเอ้ย นี่เป็นทิวทัศน์ที่เฮาขี่รถเลาะเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะเป็นเขตที่เขาเจ้าหวงห้ามจักหน่อย คือบ่ให้ลงไปเล่นเนาะ อาจสิถ่ายรถ ถ่ายขี่เบิ่งนี่ก็สิพอได้อยู่ดอกนะเนาะ เพิ่นอาจสิบ่ฮ้ายเนาะ เพราะว่าบ่มีป้ายห้ามถ่ายห้ามหยังเนาะ นี่ก็เป็นทิวทัศน์ธรรมชาติพี่น้องเอ้ย
งามหลาย
นี่ก็เป็นคลองที่เขาเจ้าระบายน้ำออกมาอีกเส้นหนึ่ง น่าสิเอาไว้ให้ชาวไร่ชาวนาเฮ็ดไร่ใส่นาเนาะ อันนี้เป็นอันข่ายบ่
บ่แม่น
กั้นปลา บ่แม่นบ่
บ่แม่น เขาเฮ็ดวางห้ามลง
โอ้ะ
ประมาณนั้นล่
พี่น้องเขาเจ้าเอาไว้หยังเนาะ บ่าวก้องบ่จักบอกหน่อยเด้อ โอ้ พี่น้องเอ้ย เป็นตามาเล่นยามมื้อแลงเนาะ มาแล่นเล่นเนาะ เขาเจ้ามาแล่นเล่นแล่นหยังเนาะ ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย โอเคอยู่พี่น้องเอ้ย คันว่ามาพักผ่อน ถ้าเขาเจ้าเฮ็ดสถานที่แบบพักผ่อนเนาะแถวนี้เนาะ น่าสิคักเนาะ เฮ็ดเป็นรีสอร์ทหรือเป็นร้านอาหารริมน้ำเนาะ ขายเมนูหลักก็คือแม่น้ำ ปลาแม่น้ำเทินไปจั่งซั้นเนาะ อันนี้แม่น้ำเทินแห่งที่ 2 บ่ แม่น้ำเทิน 2 บ่เนี่ยเอิ้น
แม่นล่ะ แม่น้ำเทิน 2
คือมีคนยามนำบ่ โอ้ มีคนยามนำเด้พี่น้องเอ้ย
มีความเสี่ยงอันตราย
เขาบ่ให้เล่นน้ำเนาะ
บ่ให้เล่นน้ำ บ่ให้ลงหาปลา
บ่ให้ลงหาปลา โอ้ บ่ให้เล่นน้ำ บ่ให้ลงหาปลาพี่น้องเอ้ย ถือว่าโอเคอยู่ดอกนี่ คนมาเล่นมาเที่ยวเนาะ นี่แม่น้ำเทินเพิ่นว่า
แม่น้ำเทิน 2
แม่น้ำเทิน 2 จะมีแต่ภูเขาเนาะ เอกลักษณ์บ้านเฮา แขวงคำม่วนเนาะ แต่ละเมืองต้องมีภูเขา
เที่ยวมาชมได้เด้อ
บ่มีน้อยก็มีหลาย ถ้าว่าพี่น้องสิมาแวะมาเล่น มาพักผ่อน อยากมาเที่ยวมาหยังเนาะ ช่วงนี้หน้าฝนเนาะ กะบ่ปานใดพี่น้องเอ้ย หน้าฝนบ่ปานใด แต่แนะนำเนาะ อันหน้าฝน เบิดหน้าฝนเข้าหน้าหนาวพี่น้องนะ สถานที่ท่องเที่ยวแถวนี้น่าสิเป็นตาเที่ยวหลายเนาะ นี่แหละ เป็นตาเที่ยวหลายเนาะ นี่กะยามมื้อแลงน่าสิเป็นพวกวัยรุ่นเนาะ อาจสิมาเล่นมาเที่ยวหลายอยู่ดอกเนาะพี่น้องเอ้ย คือถนนหนทางก็ติดนี่แหละพี่น้องนี่ ติดกับแม่น้ำเทินเลย เขาเจ้าจะเฮ็ดอันนา เฮ็ดทาง โอ้ย พอดีเลยเด้นี่ มีนาอีกพี่น้องเอ้ย มีนาเนาะ ยามแล้งก็สิเฮ็ดได้นี่ นาแซงเนาะ นี่ก็ดูดน้ำขึ้นนี่เลยพี่น้องเอ้ย จากน้ำคลอง น้ำหนองเนาะ โอ้ ทางพู้นพี่น้องเอ้ย ไป โอเคพี่น้อง ประมาณนี้เนาะ